ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพล ดีบุญมี ณ ชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับโลกเราเองเนี่ยก็มีหลากหลายประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของสังคมนะครับแล้วก็ความเป็นอยู่ในครอบครัวซึ่งบางครอบครัวเองครับเมื่อก่อนเองยุคสมัยพ่อแม่เราเนี่ยอาจจะมีบุตรหรือว่ามีลูกเนี่ยกันค่อนข้างเร็วนะครับแต่ปัจจุบันเองด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างครับคุณผู้ฟังที่มีการเปลี่ยนแปลงไปบนโลกนะครับก็ทำให้คนสมัยใหม่เนี่ยมีลูกกันช้ามากๆจนบางทีนะครับก็อาจจะมีบางครอบครัวเนี่ยที่วางแผนกันแบบไม่มีบุตรกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเทรนด์ของการมีบุตรหรือว่าการที่มีบุตรช้าเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็รวมไปถึงนะครับเทรนด์ของการดูแลสุขภาพในปัจจุบันเองเนี่ยไปในทิศทางไหนซึ่งในวันนี้จะมาร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์การมีบุตรหรือว่าการมีลูกครับอาจารย์ซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยผมก็ได้เห็นเพื่อนๆนะครับรวมไปถึงหลายๆคนเองเนี่ยก็มีบุตรค่อนข้างช้าหรือว่าเกือบเข้าเลข4แล้วเนี่ยก็บางคนเนี่ยก็เพิ่งมีบุตรอยู่เช่นเดียวกันอันนี้มันเป็นเพราะอะไรเหรอครับอาจารย์
ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเทรนด์ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ คุณแม่เนี่ยหลายๆคนนะคะ ก็มีอายุที่มากขึ้นนะคะ
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนบอกว่าอายุเกิน 30 แล้วนะคะ ก็ต้องไปตรวจน้ำคร่ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าในปัจจุบันค่ะ คุณแม่เนี่ยนะคะ มีอายุ 45 ปีก็มี 50 ปีก็มี 55 ปีก็มีนะคะ
ครับ
60 กว่าก็ยังมีเลยค่ะ คุณอู๋
ครับ
ซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีจำนวนที่เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เทรนค่ะ คุณแม่นะคะ ที่มีอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ ก็มีเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เขาก็บอกว่ามันก็เกิดจากสาเหตุหลายประการนะคะ คือสมัยนี้นะคะ เหมือนกับว่าภาวะเศรษฐกิจก็มีส่วนเหมือนกันนะคะที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยค่ะต้องตัดสินใจมีลูกเนี่ยเมื่อมีอายุมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะ support นะคะ ในการเลี้ยงดูบุตรได้ตอนที่ตัวเองเนี่ยอายุยังน้อย แล้วก็บางคนเนี่ยนะคะ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการมีคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยกว่าจะตัดสินใจมีคู่ชีวิตหรือว่ากว่าจะเจอคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะใช้เวลานานอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าบางครั้งเนี่ยนะคะ ก็มีประเด็นในด้านอื่นๆด้วย บางคนเนี่ยก็ตัดสินใจมีบุตรนะคะ
อืม
โดยที่ไม่มีพ่อของลูกด้วย เพราะว่า
อืม
ไม่รู้สึกว่าชีวิตคู่เนี่ยตอบโจทย์ชีวิตแต่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากมีลูกอย่างนี้ก็มีค่ะ
อืม
เพื่อนๆหลายคนนะคะที่อาจารย์รู้จักนะคะก็ตัดสินใจที่จะไปขอธนาคารน้ำเชื้อค่ะเพื่อที่จะตั้งครรภ์ค่ะแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยที่ไม่มีคุณพ่ออย่างนี้ก็มีเหมือนกันค่ะคุณอู๋คือตอนนี้นะคะเขาบอกว่าเทรนด์ทั้งโลกเนี่ยนะคะก็เปลี่ยนไปค่ะจากเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเทรนด์ทั้งโลกเนี่ยมีอายุนะคะประมาณสัก20ก็มีบุตรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้นะคะเทรนด์ทั้งโลกเนี่ยก็รู้สึกว่าจะประมาณ20ปลายๆจนถึง30ขึ้นไปเลยนะคะที่จะ
อืม
มีค่าเฉลี่ยในอัตราอายุเนี่ยค่ะที่มีลูกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาหลายประการเลยนะคะในเรื่องของการตั้งครรภ์ค่ะเมื่อมีอายุเยอะมากขึ้นค่ะคุณอู๋
อืมแสดงว่าถ้าสมมติใครที่มีอายุเยอะแล้วหรือว่าเข้าเลข4เนี่ยการตั้งครรภ์โดยธรรมชาติเองเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำได้ยากใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ เพราะว่าความสามารถในการตั้งครรภ์นะคะของผู้หญิงนะคะก็จะเริ่มลดลงค่ะหลังจากอายุ32ปีค่ะแล้วก็ลดลงอย่างมากหลังอายุ37ปีค่ะเนื่องจากปริมาณและคุณภาพของไข่ค่ะที่ปฏิสนธิเนี่ยก็ลดลงนะคะตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นค่ะโรคบางอย่างนะคะก็มีผลต่อความสามารถในการตั้งครรภ์เหมือนกันนะคะเช่นเนื้องอกที่มดลูกหรือว่าเยื่อบุมดลูกที่เจริญผิดที่หรือว่าช็อกโกแลตซีสต์นั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะก็มีปัญหาในเรื่องของระหว่างการตั้งครรภ์ด้วยที่อาจจะมีความเสี่ยงนะคะแล้วก็ปัญหาสุขภาพนะคะของคนที่มีอายุเยอะนะคะเช่นความดันเลือดสูงเบาหวานก็มีผลต่อสุขภาพทั้งแม่แล้วก็ทารกด้วยอาจจะทำให้เกิดการแท้งบุตรนะคะทารกโตช้าในครรภ์นะคะทารกเสียชีวิตในครรภ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเบาหวานระหว่างการตั้งครรภ์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเขาบอกว่าแม้แต่อินเดียเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีอายุเฉลี่ยนะคะของการมีบุตรเนี่ยที่อายุคุณแม่เนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะปัจจุบันเนี่ยก็พบว่ามีอายุที่เพิ่มมากขึ้นของคุณแม่ที่มีบุตรคนแรกนอกจากนี้ค่ะในประเทศอื่นๆอย่างเช่นประเทศจีนอย่างเงี้ยนะคะที่มีนโยบาย
อืม อืม
One Child Policy มาก่อนอะไรเงี้ยนะคะถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะไม่มีนโยบาย One Child Policy แล้วค่ะคุณอู๋แต่ก็ปรากฏว่าคนก็เลือกที่จะมีอายุที่มากขึ้นถึงจะมีลูกแล้วก็เลือกที่จะมีลูกคนเดียวค่ะเมื่อไปถามนะคะผู้หญิงเหล่านี้ค่ะเขาก็บอกว่าเนื่องมาจากว่าภาวะเศรษฐกิจค่ะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดสินใจที่จะมีลูกเร็วได้อะไรเงี้ยนะคะหรือว่าต้องทำงานทำให้ไม่มีเวลาในการเลี้ยงดูบุตรค่ะก็ทำให้เขาเนี่ยนะคะมีอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยของเด็กนะคะที่ลดน้อยลงเช่นเดียวกันค่ะในประเทศจีน
ครับ อืม อืม อื มแสดงว่าในส่วนของปัจจัยภายนอกแล้วกันนะครับที่ผมอาจจะใช้คือเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเองเรื่องของการวางแผนโรงเรียนด้วยหรือว่าเรื่องในเรื่องของการดูแลกับการให้เวลาลูกเองเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนเนี่ยตัดสินใจที่มีลูกช้าใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าหลายๆอย่างนะคะ บางคนก็อาจจะเลือกที่จะมีอาชีพก่อน สร้างความมั่นคงทางการเงินก่อนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในปัจจุบันค่ะ
อืม ครับ
การเลี้ยงลูกคนหนึ่งอย่างมีคุณภาพเนี่ย มันก็ไม่ได้ใช้เงินน้อยๆเลยนะคะ
ครับ
บางคนก็อาจจะต้องตัดสินใจที่จะอยากให้ลูกมีสังคมดีๆเรียนโรงเรียนอินเตอร์ที่มีค่าใช้จ่ายแพง หรือว่าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยที่เป็นอินเตอร์ หรือว่าบางคนอาจจะอยากจะให้ลูกเนี่ยเรียนต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ไม่พบคู่ครองค่ะ จนกระทั่งถึงช่วงบั้นปลายของชีวิตก็มีนะคะ คุณอูหลายคนค่ะ ในประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ อย่างในกลุ่มประเทศยุโรปหรือว่าสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็พบว่ามีการหย่าร้างหลายครั้งเหมือนกันนะคะ กว่าจะเจอ soulmate หรือว่าเนื้อคู่ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ชอบที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็การตัดสินใจที่จะแต่งงานเนี่ยค่ะ ก็ช้าขึ้นนะคะ ในหลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยค่ะ รวมไปถึงพื้นที่นะคะ ในการพบปะสังสรรค์เนาะคุณอู๋
ครับ
ในปัจจุบันนะมันก็มีค่อนข้างที่จะน้อยลงนะคะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราพบปะกันนะคะ
อืม
เราไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปดูหนังนะคะ ไปฟังเพลง ไปแกว่วอยู่แถวสยามสแควร์สยามเซ็นเตอร์ หรือว่ามาบุญครองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่เด็กสมัยปัจจุบันค่ะ ก็เลือกที่จะนั่งดู Netflix อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือออนไลน์นะคะ
<chuckles>
เล่นเกมนะคะ อยู่บ้านอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ก็ทำให้เน้นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เห็นได้ว่ามันมีอัตราการเติบโตค่ะ ของพื้นที่ที่พบปะสังสรรค์กันนะคะ ในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ เพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างเช่น Tinder หรือว่าบางคนเนี่ยก็เลือกที่จะใช้แบบบริการแบบสื่อต่างๆ อย่างเช่น OnlyFans อะไรเงี้ยนะคะ ในการเปิดแฟนคลับอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
แต่ว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์แบบฉับฉวย แล้วมันก็ทำให้เจอคนมากหน้าหลายตาก็จริงค่ะ แต่ว่ามันก็เจอแบบไม่มีความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งเนี่ยค่ะ ก็ทำให้การคบแบบจริงจังจนถึงกระทั่งแบบตัดสินใจมีลูกด้วยกันเนี่ย
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะยากขึ้น
อืมแสดงว่าถ้ากล่าวด้วยว่าสังคมปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของ Social Media เองที่ปัจจุบันเองเนี่ยหลายๆคนเองอาจจะรู้จักกับแอปหาคู่หรือว่าแอปเดตอะไรพวกนี้อยู่แล้วเขาก็เลยไม่ได้มีการใช้ชีวิตที่อยู่ข้างนอกหรือว่าการไปเดินห้างการไปแบบเหมือนไปเจอต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยและรวมไปถึงการที่ว่าในแอปพลิเคชันเหล่านั้นเองเนี่ยมันก็มี เขาเรียกว่าอะไร bio ของแต่ละคนที่อธิบายไว้อยู่แล้วว่า category เขาเป็นยังไงอย่างนี้แหละครับอาจารย์
ใช่ค่ะคุณอู๋แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ปิดบังข้อเท็จจริง
อืมครับ
นะคะไม่พูดเรื่องจริงอย่างบางคนก็บอกว่าตัวเองเนี่ยประกอบอาชีพเป็นหมอเป็นทหารเป็นอะไรแต่ว่าในความเป็นจริงก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนก็บอกว่านิสัยอย่างนี้อยากหาคนที่มีความสัมพันธ์มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการที่จะคบแบบมั่นคงอยากจะ
อื ม
one night stand อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็ทำให้การที่บางทีเนี่ยมันก็ไม่แมทช์กันนะคะระหว่างสองคนที่อยากจะทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยนะคะมันก็ทำให้การที่เราจะคบกันจนมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเนี่ยค่ะมันก็จะยิ่งยากมากนะคะอย่างที่บอกค่ะคุณอู๋ว่าการสร้างอารมณ์ความรู้สึกสร้างความสัมพันธ์แบบถาวรเนี่ยนะคะมันจะต้องมีการผลิตฮอร์โมนที่มีลักษณะเฉพาะขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็ขออนุญาตเกริ่นไปถึงเรื่องเก่าที่อาจารย์เคยพูดนะคะเวลาที่เรารู้จักใครใหม่ๆค่ะเราก็จะสร้างฮอร์โมนนะคะที่เรียกว่าโดปามีนนะคะคุณอู๋ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนะคะเวลาที่
อืม อืม
เจอคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนที่เราเรียกว่าออกซิโทซินก็คืออยากอยู่ใกล้อยากกอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยนะคะรู้จักกันแค่ฉาบฉวยนะคะก็จะผลิตแค่ฮอร์โมน2ตัวนี้เท่านั้น
อืม อืมมันก็เหมือนกับที่ทางสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ต่างๆเองเขาเรียกว่าติดสัตว์อะไรอย่างนี้ไหมครับอาจารย์ที่จะมีความรู้สึกทางด้านเพศเนี่ยมากกว่าปกติแล้วก็มีความสุขหลังจากที่ได้มีการทำกิจอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะคุณอู๋
อืมอาจารย์แล้วในส่วนของนอกเหนือจากในเรื่องของสังคมโซเชียลมีเดียที่เป็นปัจจัยที่ทำให้คนมีลูกยากหรือว่าการที่เลือกตัดสินใจมีลูกอะครับอะไรอย่างเงี้ย มันมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คนนะครับเลือกที่จะไม่ค่อยอยากจะมีลูกหรือว่าครอบครัวครับอาจารย์
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพในเรื่องของทางสังคมนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย
อืม
บางคนเนี่ยนะคะก็มองว่าอุ๊ยการมีลูกเนี่ยเป็นการที่ทำลายสิ่งแวดล้อมก็มีนะในประเทศที่พัฒนาแล้วในบางประเทศเนี่ยก็มีคนที่คิดแบบนี้เหมือนกันว่าจะเป็นการใช้ทรัพยากรเนี่ยค่ะที่เยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็การมีลูกเนี่ยก็อาจจะไม่ปลอดภัยนะคะในสิ่งแวดล้อมปัจจุบันนะคะซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่ามีอะไรมายั่วยวนเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะในสังคมปัจจุบันนี้อะไรเงี้ยนะคะอย่างล่าสุดอาจารย์ก็ได้มีโอกาสเนาะทำวิจัยเนาะในเรื่องของการค้ามนุษย์อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็พบว่ามันก็มีสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยค่ะที่ล่อลวงเด็กนะคะต่ำกว่า15ปี
ครับ ครับ อืม
ต่ำกว่า 18 ปีอย่างเงี้ยค่ะไปถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ลง OnlyFans อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ทำให้เด็กเนี่ยก็โดนค้ามนุษย์แล้วก็เสียอนาคตไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็ยากที่จะควบคุมเหมือนกันนะคุณอู๋เพราะว่าสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็มีอยู่ทั่วไปแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่าย
อืม
นะคะบางคนก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดียเหล่านี้ละค่ะเป็นการค้าประเวณีซื้อประเวณีหรือว่าล่อลวงนะคะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีอย่างนี้เป็นต้นพอสังคมมันเลวร้ายก็เลยทำให้คนเนี่ยตัดสินใจที่จะมีลูกเนี่ยช้าหรือว่าไม่มีเลยค่ะทำให้ปัจจุบันนี้นะคะมารดานะคะที่ให้กำเนิดลูกเนี่ยเมื่ออายุ35ปีขึ้นไปนะคะก็ไม่ใช่คนส่วนน้อยต่อไปค่ะแทบจะเป็นคนส่วนใหญ่ในบางประเทศเลยนะคะเช่นในออสเตรเลียค่ะคุณอู๋ในปี
ครับ อืม
2547 ค่ะผู้หญิงนะคะมีลูกโดยเฉลี่ยแค่ 1.77 คนเท่านั้นเองค่ะซึ่งเป็นอัตราการเจริญพันธุ์ที่สูงที่สุดแล้วนะคะนับตั้งแต่ปี 1995 ค่ะซึ่ง
อืม
ผู้หญิงที่มีอายุ 30-39 ปีแล้วมีลูกเนี่ยเราเห็นได้เพิ่มขึ้นมากเลยนะคะแล้วก็มีจำนวนทารกเนี่ยค่ะที่มีอายุระหว่าง 20-24 ปีนะคะโดยที่คุณแม่เนี่ยค่ะมีอายุแบบ 60-70 ปีเนี่ยเราก็เห็นมากขึ้นด้วยในออสเตรเลียค่ะซึ่งอายุเฉลี่ยนะคะของผู้หญิงที่คลอดบุตรในออสเตรเลียเนี่ยก็คือ 30.6 ปีคุณอู๋แล้วก็อายุเฉลี่ยของบิดาเนี่ยถึง
อืม
32.8 ปีค่ะ
อืมแสดงว่าจากค่าเฉลี่ยที่อาจารย์พูดมาเมื่อสักครู่นี้เองเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วคนที่ตัดสินใจที่จะมีบุตรเองเนี่ยก็อยู่ใน range อายุ30 up ขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ในสังคมปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะแต่ที่น่าตกใจนะคะก็คือ70ปีเนี่ยเราก็เห็นเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วก็อายุเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการตั้งครรภ์แล้วก็คลอดบุตรได้แต่ว่าในประเทศที่มีวิธีการทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนที่ดีเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าทำให้ภาวะแทรกซ้อนเนี่ยลดลงหรือว่าไม่มีเลยหรือว่าการตัดสินใจที่มีการฝากไข่ไว้อะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้อายุไข่เนี่ยมันก็ตามอายุที่เราฝากไข่นั่นเองนะคะก็จะลดปัญหาในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนนะคะในเรื่องอื่นๆในการคลอดบุตรหรือว่าการมีบุตรได้ลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณโอ
อืม อืมแต่ก็จริงนะครับอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกว่าปัจจุบันเองเนี่ยโดยเฉพาะประเทศไทยก็หลายๆคนเองหรือว่าคนใกล้ตัวผมเองเนี่ยก็เลือกทางเลือกที่มีการฝากไข่หรือว่า มีการถ้าภาษาแบบเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าทำกิฟหรือว่าการผสมเทียมข้างนอกแล้วก็ฉีดเข้าไปข้างในใช่ไหมครับทีเนี้ยมันก็เลยเป็นภาวะที่มันสามารถแบบ safe กับตัวแม่ได้ด้วยแล้วก็ safe กับตัวเด็กได้ด้วยที่มีโอกาสติดมากกว่าในอายุที่มีการที่จะแบบเพิ่มมากยิ่งขึ้นทุกๆปีซึ่งแต่มันก็มีข้อจำกัดตรงนี้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำในส่วนของกระบวนการตรงนี้ได้นะครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันนะคะคุณอู๋ว่าคุณแม่ที่มีอายุนะคะมีโอกาสตั้งครรภ์แฝดได้เองมากขึ้นด้วย
อ่า
นะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะการใช้เทคโนโลยีด้วยการมีบุตรเนี่ยค่ะหรือว่าทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของการตั้งครรภ์แฝดนั่นเองซึ่งเราก็จะเห็นหลายๆคนนะคะที่มีการตั้งครรภ์แฝด
ครับ
นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วการตั้งครรภ์แฝดเนี่ยก็มีความเสี่ยงเนาะต่อภาวะแทรกซ้อนระหว่างการตั้งครรภ์หลายอย่างเช่นคลอดก่อนกำหนดครรภ์เป็นพิษหรือว่าทารกโตช้าในครรภ์หรือว่าเบาหวานระหว่างการตั้งครรภ์ค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
ภาวะครรภ์แฝดเนี่ยก็จะต้องได้รับการดูแลนะคะอย่างใกล้ชิดค่ะ
อืมแต่จริงๆแล้วในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่เองสิ่งหนึ่งมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับคุณแม่เลยนะครับเพราะว่าอย่างรุ่นน้องผมเองที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ก็มีการดูแลสุขภาพเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็เคร่งครัดในเรื่องของอาหารการกินเป็นจำนวนมากแล้วก็รวมไปถึงการเลือกที่อย่างที่อาจารย์พูดไปครับว่าอาการครรภ์เป็นพิษเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายต่อเด็กในท้องแล้วก็ตัวแม่ด้วยนะครับอาจารย์
ค่ะแต่ว่าเราก็ยังเห็นนะคะว่ามีดาราแม้กระทั่งในไทยหรือว่าในต่างประเทศนะคะที่มีลูกอายุมากขึ้นอย่างมาดอนน่าอย่างเงี้ยมีลูกคนสุดท้ายเนี่ยตอนอายุ
ครับ
42 ปี หรือว่า
อืม
เชอรี่แบลร์นะคะภรรยาของนายกรัฐมนตรีโทนี่แบลร์นะคะก็มีอายุนะคะเมื่อมีลูกค่ะ 45 ปีลูกคนสุดท้ายของเธอนะคะ
ครับ
ก็ทำให้ผู้หญิงหลายคนค่ะก็คิดว่าอายุเนี่ยนะคะไม่ใช่อุปสรรคต่อการเจริญพันธุ์อีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ความจริงนะคะสำหรับผู้หญิงที่อายุ 35 ขึ้นไปเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าอัตราการเจริญพันธุ์จะลดลงค่ะแต่ว่า ผู้หญิงเหล่านี้ค่ะก็จะมีไข่เนี่ยนะคะน้อยลงเมื่ออายุมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม
ทำให้ไข่เหล่านี้ค่ะมีโอกาสที่จะน้อยนะคะที่จะได้รับการปฏิสนธิแต่ว่าเราก็เห็นได้ว่าการใช้ในเรื่องของ
ครับ
ICSI หรือว่าการใช้วิธีการพิเศษนะคะก็สามารถที่จะทำให้ตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกัน
อืมอยากให้อาจารย์ฝากถึงคนที่กำลังจะวางแผนนะครับว่าการตั้งครรภ์เนี่ยเวลาเตรียมตัวหรือว่าคนที่ต้องปรึกษาทางผู้เชี่ยวชาญหรือว่าทางด้านการแพทย์ต้องมีแนวคิดยังไงบ้างที่จะเริ่มในการแบบอ่ะปีนี้แหละเขาบอกว่าอย่างปีเนี้ยเป็นปีมังกรทอง ต้องวางแผนในการมีบุตรอาจารย์ให้คำแนะนำยังไงได้บ้างครับ
จริงๆแล้วนะคะอาจารย์คิดว่าอายุของไข่เนี่ยค่ะก็มีผลต่อทารกนะคะถ้าเราคิดว่าเรายังไม่เจอคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คิดว่าในอนาคตเราอยากจะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะการฝากไข่เนี่ยก็เป็นวิธีการที่ดีค่ะที่จะทำให้ภาวะแทรกซ้อนนะคะก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะแพงนะคะการตรวจคัดกรองความเสี่ยงนะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยค่ะก็ควรได้รับการตรวจคัดกรองภาวะครรภ์เสี่ยงจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ทางด้านเวชศาสตร์และมารดาแล้วก็ทารกในครรภ์นะคะการตรวจโปรแกรมโครโมโซมนะคะหรือว่าการใช้เครื่องอัลตราซาวด์โหมดพิเศษอะไรเงี้ยนะคะก็จะช่วยหาความผิดปกติของทารกในครรภ์ได้ในช่วงอายุครรภ์เนี่ยประมาณ 16-22 สัปดาห์นะคะแล้วก็ช่วง 32-34 สัปดาห์อะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคุณแม่ที่มีอายุเยอะเพราะว่าจะมีความเสี่ยงสูงค่ะก็จะต้องมีการติดตามสุขภาพนะคะของทารกในครรภ์เนี่ยอย่างใกล้ชิดค่ะเพื่อป้องกันภาวะการแทรกซ้อนนะคะต่อทั้งทารกแล้วก็ของมารดาเองนะคะ
อย่างที่อาจารย์พูดแหละครับว่าการปรึกษาทางแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญและก็รวมไปถึงการวางแผนที่ดีการดูแลสุขภาพเพื่อจะทำให้ตัวเองเนี่ยพร้อมในการที่จะมีบุตรอย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่อาจารย์แนะนำก็คือปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อความปลอดภัยต่อตัวแม่แล้วก็เด็กที่จะเกิดมาในสังคมด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยคุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังได้ผ่านทางช่องทาง YouTube Rtarf Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี 115-2-17087-2 ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024755557 หรือ 024754584
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน